สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้ผมขอพากลับมาที่ แยกโพเก้าต้นอีกครั้งนะครับ เราจะมาติดตามความก้าวหน้าของงานก่อสร้างและ บรรยากาศโดยรวมนะครับของ สี่แยกโพเก้าต้นนะครับเป็นยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งในความสำเร็จของงานก่อสร้างถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับเนื่องจากฮะ การที่เป็นสี่แยกนี่นะจะเป็นจุดศูนย์รวมของการจราจรนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องมีการวางแผนในการทำงาน เพื่อที่จะทำให้ ถนนเนี่ยมันสามารถเปิดทะลุสี่แยก เอ่อโพเก้าต้นไปได้นะครับซึ่งตรงสี่แยกนี้จะมีการจราจรคับคั่งมากๆนะครับ มาดูสิครับว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ความสำเร็จเป็นอย่างไรนะครับกับ สี่แยกโพเก้าต้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโดยรอบ สี่แยกเลยนะครับเริ่มต้นจากจุดแรกก่อนนะครับก็คือสะพานนะครับ ความก้าวหน้าตรงจุดนี้นะครับสะพานนี่นะครับ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับเสร็จหมดแล้วสามารถที่จะเชื่อมต่อมาที่ถนน อีกฝั่งหนึ่งได้แล้วนะครับ สะพานนี้สำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่างานพาราเป็ดเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ดีด้านล่างก็มีการรื้อเอาไม้อะไรต่างๆออกไปเยอะแล้วนะครับ ก็สายน้ำที่วิ่งไปจังหวัดอยุธยาบ้านแพรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่ผมมาติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมดีใจมากๆนะครับที่ได้เห็นงานก่อสร้างตั้งแต่ต้นจนจบและมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับโอเคนะครับจุดนี้ก็คือส่วนของ งานก่อสร้างสะพานที่จะทำการเชื่อม ไปยังอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ ตรงแยกโพเก้าต้นนะครับเมื่อมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของแยกโพเก้าต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับก็ มีการบดอัด ผมคิดว่าระดับเนี่ยมัน ก็คงเป็นระดับท้ายๆแล้วละครับใกล้ที่จะ เทคอนกรีตแล้วนะครับตรงนี้ที่เขาทำส่วน ตรงนี้ก็จะมาจากอำเภอบ้านแพรกนะครับที่จะวิ่งเข้าไปจังหวัดลพบุรีตรงนู้นนะครับ ตรงส่วนนี้นี่นะฮะตรงมุมนะครับด้านนี้เนี่ยได้มีการ บดอัด compaction นะครับหินคลุกนะครับโรยทางไว้ เรียกว่า อาจจะเป็น final layer แล้วนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมขึ้นไป ชนกับ เอ่อคอนกรีตเดิมที่เทคอนกรีตอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ครับนี่นะครับผมมาถึงจุดนี้นะครับตรงโน้นคือสี่แยกโพธิ์ต้นนะครับเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นทางที่จะขึ้นสู่สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับตรงส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ยคอนกรีตเทมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับเป็นจุดท้าย แล้วด้านด้านในนี่ครับเขามีการเปิดการจราจรเพื่อให้มีการเบี่ยงขึ้นถนนเส้นใหม่ขึ้นไปบนสะพานนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ย เขารอนะครับ ดูแล้วระดับเนี่ยน่าจะเป็นระดับ Final Layer เพราะว่าเขาจะมีการเทคอนกรีต ในระดับนี้เลยนี่คอนกรีตเดิมนะครับคอนกรีตที่เขาทำไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนต่อนะครับเพื่อให้มันบรรจบไปถึงตรงถนนนู้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถเปิดถนนยาวทะลุไปฝั่งนู้นเลยนะครับแล้วทำให้ฝั่งถนนเดิมเนี่ยจะได้มีการปิดเพื่อ ทำการรื้อถอนแล้วก็สร้างถนนใหม่ครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันครับว่าเขาเป็นไงบ้างนะครับ โอเคครับเราขอแพนกล้องกลับไปที่จุดเดิมนะครับทางนี้ก็จะไปอำเภอบ้านแพรกตรงนี้วิ่งเข้าไปจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้คือสี่แยก เอ่อโพธิ์เก้าต้นนะครับเรามาดูตรงจุดนี้นะครับเป็นถนนเส้นเดิมนะครับที่ยังไม่มีการ เอ่อยังไม่มีการเบี่ยงการจราจรเนี่ยตรงนี้นะครับตรงส่วนมุมนี่นะครับเมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ยเขามีการ เอ่อถมทรายแล้วก็ทำตัว ท่อระบายน้ำนะตอนนี้เนี่ยเขาเทคอนกรีตไม่ใช่เขาได้ compaction ไปถึง final layer ระดับเดียวกับคอนกรีตเออระดับเดียวคอนกรีตนะครับคาดว่าจะมีการเทคอนกรีตปรับ slope เพื่อทำโค้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยลงมาจากแม่น้ำลพบุรีนะครับลงมาจากสะพานข้ามน้ำลพบุรีเลี้ยวซ้ายตรงนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเป็นไหลทางใหญ่เลยนะครับตรงนี้จะเลี้ยวเข้าจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้ก็วิ่งตรงไปโรบินสันนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอบ้านแพรกนะครับผมตรงนี้ นี่ครับผมด้านบนนะครับรถไฟทางคู่นะครับผมวิ่งไปโน่นแล้วครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของงานขยายถนน นะครับผม มีความก้าวหน้าไปอย่างมากเลยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเองอยากนำเสนอเพราะว่ามันเป็นส่วนที่มีความก้าวหน้าและต่อไปเนี่ยมันจะมีการเปิดถนน แล้วก็จะมีการรื้อถนนกันครั้งใหญ่เลยเรียกว่า ถ้าสมมติฝั่งโน้นเนี่ยแม่น้ำนะครับวิ่งตรงขึ้นไปนู่นนะครับตรงส่วนนั้นน่ะเขาจะสามารถทำถนนใหม่ให้มาบรรจบตรงส่วนนี้ผมผมเห็นถนนก็มีความ เหมือนกับถนน มันเป็นคอนกรีตเก่าอยู่นะมันสวยอยู่นะครับไม่รู้ว่าเขาจะรื้อหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีครับแต่ว่าสี่แยกโพธิ์ต้นเนี่ยเขาจะเริ่มทำทีละข้างแน่ๆเลยนะครับเริ่มจากฝั่งโน้นเนี่ยถ้าสมมติเขาสามารถวิ่งตรงข้ามไปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะมีการปรับปรุงถนนใหม่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับผมเองก็จะพามาดูความก้าวหน้าของงานก่อสร้างในส่วนของจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นส่วนใหญ่เพราะผมทำงานที่นี่นะครับ มีโอกาสได้นำเสนอก็ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ